สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเบิร์ดนะครับ วันนี้เราอยู่ที่Thorautoนะครับ สาขา1นะครับ อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีตรงหทัยราษฎร์นะครับผม นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูกันกับ Accord G10 นะครับ Accord G10 คันนี้เป็นตัว ไฮบริดนะครับผมเป็นตัว EL Plus นะครับผมราคาเต็มเนี่ยเขาอยู่ที่1.6 ล้านกว่าๆเลยนะครับ ราคาป้ายแดงอยู่ที่1,630,000กว่าบาทประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ เหลือแค่ 879,000 เลยนะครับ สำหรับG10 คันนี้เป็นไฮบริดด้วยนะครับ ประหยัดมากๆ 879,000 เท่านั้นนะครับ วันนี้เราขายเท่านี้เป็นรถปี 2021 นะครับ สภาพใหม่เอี่ยมใหม่มากๆ ใหม่แบบ ไม่โดนอะไรเลยนะครับผม สีสันสวยมากๆนะครับ อ่ะมาดูรอบคันกันก่อน มาดูสีสันรอบคันกันก่อนนะครับ สีสวยมากนะครับคันนี้ เงาฉ่ำๆเลยนะครับ นี่คือ ก่อนส่งมอบ นะครับผม เราจะทำการสปานะครับ ขัดเคลือบสีให้ดีกว่านี้ ให้สวยกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ แค่นี้ก็เงาแวบแล้วนะครับ รถระดับผู้บริหารนะครับ G10 คันนี้ ไปดูกัน เจ้า G10 คันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตัว H นะครับเขาเป็นสีฟ้าเห็นไหมครับ สีฟ้าเป็นตัวไฮบริดนะครับผมโลโก้เขาจะมีสีฟ้านะครับผม ไฟหน้า ดูไฟหน้า สวยงามนะครับผม กระจังหน้าไฟตัดหมอก daytime มีให้ครบหมดทุกอย่างนะครับผม เป็นรถที่ดูดีนะ ดูหรูหรามากๆเลยนะครับ ทรงก็สวยดีมากๆเลยนะครับผม มาถึงด้านข้างนะครับ ด้านข้างใหม่เอี่ยมๆเลย ทุกอย่างเดิมโรงงานหมดนะครับ รัดยางมิชลินไพลอตสปอร์ตนะครับผม เป็นแม็กขอบ 18 นะครับ เป็นยางปี 2024 นะครับ ดอกแน่นๆ ใหม่เอี่ยมๆเลยนะครับผม ไปดูด้านข้างกัน ด้านข้าง กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ มาชมในส่วนของโครงสร้างกันนะครับเมสปอร์ตอาร์คนะครับ เดี๋ยวเราจะแงะให้ดูนะครับ ประมาณนี้เมสปอร์ตอาร์คนะครับยังอยู่นะครับ โครงสร้างสวยงามรถเรามีรับประกันนะครับ โครงสร้างนะครับผม ไม่มีชนหนักน้ำท่วม พลิกคว่ำแน่นอนนะครับผม หัวน็อตนะครับยังไม่มีการแกะยังไม่มีการไขใดๆทั้งสิ้นนะครับผมทุกอย่างยังเหมือนเดิมเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับผมสีกาแฟอย่างนี้ มีรูระบายอากาศนะครับเป็นเบาะที่มีรูระบายอากาศให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราดูภายนอกกันก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในกันนะครับ ไปดูในส่วนของประตูหลังนะครับ เป็นรถที่หรูหรามากครับดูข้างในนะแต่ดูด้านหลังก่อนเบาะหลังหรูมากนะครับไม่มีใครเคยนั่งเลยมีแอร์หลังนะครับมีที่เสียบชาร์จให้นะครับผมเดี๋ยวเราไปนั่งกันเลยดีกว่านะครับ เราไปนั่งประตูหลังกัน นี่ มีที่วางแขนนะครับ มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นที่ชาร์จอันนี้เป็นที่ขยับสำหรับ คนนั่งหลังนะครับผมเขาจะสามารถกดได้นะครับกดเลื่อนแทนคนหน้าได้นะครับผม บรรยากาศด้านหน้าประมาณนี้นะครับหรูหรามากๆนะครับ ลองดูกันหรูไหมหรูมาก ขับสบายน่าจะขับสบายมากๆนะครับ มีม่านให้นะครับผม มีม่านปิดให้นะครับสองประตูหลังมีม่านให้ปุ๊บเกี่ยวล็อกปิด ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็บุ หนังมาอย่างดีนะครับเป็นหนังแท้เลยนะครับจากโรงงานนะครับ ในส่วนนี้นะครับผม ฝ้าเพดานนะครับสะอาด สวยสะอาดนะครับผม เราจะไล่ดูให้เรื่อยๆนะครับ ฝั่งนู้นนะครับผม ที่สำคัญเขามีแอร์แบ็กด้านหลังให้ด้วยเป็นม่านแอร์แบ็กนะครับ อ๋อไม่โฟกัสแอร์แบ็กมีให้ด้วยเป็น side airbag นะครับเป็นม่านแอร์แบ็กแหละครับผม ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวน็อตกันก่อนน็อตเดิมๆโรงงานนะครับผม ทุกอย่างยังเหมือนเดิมโรงงานอยู่เลยนะครับผม รับรองว่าคันนี้สมบูรณ์ 100% นะครับ แผงข้างลายสวยงามนะครับผม พรมเรียบร้อยดีนะครับ ประมาณนี้นะครับผม มีไฟหลังให้ด้วยนี่นะครับมีไฟหลังให้ด้วย แป๊บนึงนะครับ ไฟด้านหลังให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารอให้รถหวอไปก่อนเพราะเขาจะรบกวนเสียงเรา นะครับ โอเค ไปดูด้านนอกกันต่อนะครับ อ่ะ ดูโครงสร้างด้านหลังกันนะครับ โครงสร้างด้านหลัง เม็ดอาร์คนะครับ ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ เรียงตัวกันสวยงาม นะครับ ประมาณนี้มีครีบฉลามให้นะครับ ล้อด้านหลังเป็นดิสเบรกนะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อ ยางมิชลินไพลอตสปอร์ตขอบ 18 เท่ากันนะครับผม เรามีแคมรี่เราก็มีนะครับแคมรี่ไฮบริดเราก็มีถ้าใครหาอยู่นะครับ ข้างหลังสวยงามนะครับ เดี๋ยวไปไล่ดูตะเข็บให้นะครับ ตะเข็บประมาณนี้นะครับ คือรอยพับรอยอะไรก็คือเดิมๆจากโรงงานนะครับ รอยตะเข็บทุกอย่าง ยังอยู่เหมือนเดิมครบนะครับ ไม่มีการ เรียบไม่มีการทำสีไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ไปดูด้านท้ายกันด้านท้ายกว้างใหญ่มากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่เก็บของนะครับ เขามีชุดปะยางชุดเติมลมมาให้นะครับ ยังไม่ได้แกะใช้เลยสำหรับคันนี้นะครับ ใหม่จริงๆนะครับ ด้านล่างประมาณนี้นะครับ รอยยาแนวของโรงงานรอยลอนเนี่ยเป็นของโรงงานทั้งหมดนะครับ ยาแนวทุกอย่างของโรงงานอยู่ครบนะครับผม รถคันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์แน่นอนใครอยาก ได้เขามาใช้งานเนี่ย มาเลยนะครับผม ขับกันอีกยาวๆ แล้วรถ รุ่นนี้เป็นรถที่ประหยัดมากๆนะครับ เราจะไล่ดูโครงสร้างให้ครบทุกจุดเลยนะครับ นี่นะครับ รอยเม็ดอาร์คอะไรยังอยู่ครบนะครับ ผมฝั่งนี้ก็สวยงามนะครับ มีกล้องด้วยนะครับ มีกล้อง LaneWatch ให้ด้วย นะครับ มีครบนะครับออปชันที่เขามี เนี่ยครับสวยงามไหมครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันดีกว่า ว่าเขามีออปชันอะไรบ้างนะครับผมสักครู่นะครับ แล้วเราก็มาอยู่ภายในของเจ้า Accord G10 คันนี้นะครับ เรามาดูกันว่าเขามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราสตาร์ทกันเลยนะครับ หน้าคอนโซลเป็นไงครับหรูหราไฮโซนะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลอันนี้เครื่องสตาร์ทแล้วนะครับ เงียบมากเขาใช้โหมด EV นะครับผม โหมดก็คือโหมดไฟฟ้าในการสตาร์ทนะฮะ เงียบแบบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะฮะประมาณนี้ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 149,000 นะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นรถที่ ไฮโซจริงๆนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับ มีให้ครบอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ หมุนไปหมุนมาเล่นหน้าจออย่างนี้เขาใช้การหมุนไม่ได้ใช้การกดแล้วนะครับ อยากใช้อะไรก็ นี่นำทางกลับบ้านด้วย มีให้หมดนะครับ มีให้เยอะมากๆ ดูซิ มีอะไรให้เล่นบ้าง เส้นทาง อ๋อ มี Navigator ให้ด้วยนะครับ ไป Navigation โอ้โห โหมดเขาเยอะมาก เพียบเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอ้ มีบอกทุกอย่างเลย <coughs> เนี่ยครับ มีบอกให้ครบทุกอย่างนะครับ สนุกดีเหมือนกันนะครับ มี Cruise Control ให้ด้วยนะครับ Cruise Control มีให้ครบ มีเตือนออกนอกเลนดึงกลับอะไรมีให้หมดนะครับผม มีเกียร์ Paddle Shift ให้ด้วยนะครับผม ใครชอบเล่นเกียร์ธรรมดามีให้เหมือนกันนะครับ ก็คือจริงๆ ออปชันเขาก็เยอะมากๆนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ ออปชันเยอะอุ้ยหน้าจอเร็วมากนะครับ หน้าจอเร็วมาก มีระบบส่งกำลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนี่คราวนี้เขากำลังชาร์จแบตจากเครื่องเข้าแบตอยู่นะครับ ตอนนี้เครื่องติดเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้เครื่องติดเรียบร้อยแล้วก็คือเขาจะปั่นกระแสไฟเข้าไปที่แบตเตอรี่ แล้วพอแบตเตอรี่เขาพอใช้งานเขาก็จะตัดเป็นไฟฟ้าในการวิ่งนะครับผมนะครับเขาเลยประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมประมาณนี้เราไม่ต้องไปชาร์จนะครับ ประมาณนี้ใช้น้ำมันนะครับโอเคแอร์เป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวานะครับผมแยกอิสระซ้ายขวา สบายๆนะครับ ก็คือก็เป็นรถที่หรูหราในระดับพรีเมียมเลย premium luxury เลยนะครับโอเค ตอนนี้ไฟเขาพอแล้วนะครับเขาหยุดชาร์จแล้วเราใช้เครื่องยนต์ในการเราใช้ไฟฟ้าในการทำงานในการวิ่งนะครับผมเบาะนั่งสบายมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับเขามีอะไรบ้างดูซิมีอันนี้มีซ่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการประเจิดประเจ้อซ่อนไว้ ปิดไว้ให้ดูเรียบเรียบเรียบร้อยนะครับผมก็ดูดีนะ ข้างในก็มีที่ชาร์จแบตมี wireless charge ด้วยนะครับผมไว้ชาร์จโทรศัพท์วางไว้ได้นะครับผมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันนะครับผมเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ก็มีโหมดสปอร์ตมีโหมด economy มี auto brake hold นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้า มีให้ครบทุกอย่างนะครับ ที่คุณจะต้องใช้งานกับเขานะครับ สามารถรับโทรศัพท์ รับโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ได้นะครับผม แอร์แบ็กด้านหน้าก็มีแอร์แบ็กที่เสาก็มีนะครับแอร์แบ็กเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม มีลำโพง tweeter ให้ด้วยนะครับสองข้างนะครับลำโพง tweeter นะครับ ด้านนี้กับด้านนี้นะครับ เราคงไม่เปิดเสียงฟังเนาะ แล้วมีอะไรอีก คอนโซลเขาสวยนะ <coughs> คอนโซลเขาสวยงามนะครับวันนี้ คู่มืออะไรก็ยังอยู่ครบนะครับ มีครบจริงๆนะครับกล่องเก็บแว่นนะครับ ไฟไมโครโฟนเขาน่าจะอยู่ตรงนี้นะ ใช่ไหมเนาะไฟอันนี้คือมาดูซิอันนี้มีไฟให้ด้วยนะครับส่องแต่งหน้ากระจกแต่งหน้านะครับ ฝั่งนู้นล่ะสำหรับคุณผู้หญิงมีให้เหมือนกันนะครับ ครบครบเลยนะครับเบาะเขาสวยมากเลยนะ เบาะเขาสวยสวยนะครับ ตึงแน่น เดินลายดีสวยนะครับ สีก็สวย สวยไปหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับภายในของ Accord G10 คันนี้นะครับ เน้นย้ำอีกทีราคาอยู่ที่ 879,000 บาทนะครับ คันนี้ป้ายแดงเนี่ย เดี๋ยวดูให้นะครับ ป้ายแดงอยู่ที่ 1,639,000 บาทนะครับผม1,369,000 บาท หายไปเกือบครึ่งเลยครับ 45%ได้ เกือบครึ่ง คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ <coughs> ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหมื่นกลางๆ14,000 15,000ประมาณนี้นะครับหมื่นกลางๆนะครับหมื่นกลางๆก็เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะครับ ผ่อนเบาๆนะครับ สบายๆ14,000 15,000ประมาณนี้ ใครสนใจติดต่อเบิร์ดมาเลยนะครับ 099 009 0611 นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน เรามาลองรถลองขับได้ ลองสตาร์ทได้ถูกใจก็ซื้อกันไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะแวบไปที่ด้านหน้าห้องเครื่องกันนะครับ อันเนี้ยใช้ไฟฟ้าอยู่เงียบมากเลย เงียบเงียบนะครับไปดูกันพวงมาลัยหุ้มหนังด้วยนะ ลืมบอกนะครับพวงมาลัยก็หุ้มหนังนะครับพวงมาลัยสบายสบายนะครับ โอเค ไปดูด้านหน้ากัน โอเคนะครับสำหรับด้านหน้าของ Accord G10 คันนี้ฝากระโปรงเขาจะเป็นโช้คนะครับผมคุณผู้หญิงก็เปิดได้ง่ายๆ สบายๆนะครับก็เป็นโช้คให้ดู daytime เขาสิสวยนะ daytime เขาสวยมากๆนะครับ เป็นเส้นนะครับผม เราไปดูห้องเครื่องกันห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ ระบบไฟฟ้านี่คือสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ ไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาทำงานด้วยระบบไฟฟ้าอยู่นะครับผม เรามาไล่ดูโครงสร้างนะครับ หัวน็อตนะครับ ไม่มีสนิมไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผม รอยเม็ดอาร์ครอยตะเข็บอะไรต่างๆ จากโรงงานอยู่เหมือนเดิม เป๊ะทุกประการนะครับผมไปไล่ดูฝากระโปรงหน้านะครับ ฝากระโปรงหน้าความเป็นลอนความเป็นรูกลมอะไรของเขาเนี่ยคมชัดนะครับ คมชัดสติกเกอร์มาจากโรงงานนะครับผมยังอยู่ ครบนะครับผม เนี่ยครับ รูกลม ก็คือมาจากโรงงานนะครับผมรอยลอนเป็นลอนอะไรเป็นลอนเนี่ย ถ้าทำสีมาหรืออะไรมันก็จะเรียบไปหมดแล้วนะครับ รอยตะเข็บอะไรตามเนี้ยอันนี้มียางให้ด้วยเนี่ย ตรงนี้มียางให้ด้วยประมาณนี้ครับผม หัวโช้คทั้งสองข้างนะครับ ไม่มีสนิมขึ้นนะครับ ไม่มีโดนน้ำไม่มีอะไรเลยนะครับผม รอย mark อะไรของโรงงานก็ยังอยู่ครบเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับผม ยังไม่มีการแกะไม่มีการซ่อมแซมอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็คือ รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์เหมือนป้ายแดงเลยนะครับผม เนี่ยครับผมเหมือนป้ายแดงจริงๆนะ ไม่มีคราบ เครื่องไม่มีคราบเขม่าอะไรเลย นะครับ สะอาดสวยมากๆนะครับ พวก กระบอกน้ำยาอะไรเนี่ยยัง ขาวๆใสๆกันอยู่เลย นะครับ ทุกอย่าง ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Accord G10 คันนี้นี่คือ เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับไฮบริดเขายังทำงานอยู่ระบบเขายังทำงานอยู่นะเครื่องยนต์ยังไม่ติดขึ้นมาเลยนะครับทำงานได้ยาวนานมากนะครับผมใครสนใจเจ้า Accord คันนี้นะครับ ติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับผม 0990090611 นะครับเบอร์โทรและเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์เดียวกัน มีคันเดียว ทั้งเต็นท์เรามีคันเดียวเท่านั้นสำหรับ Accord Hybrid คันนี้นะครับผม สีเทาด้วยสีสวยด้วยนะครับผมไม่มีริ้วรอยอะไรทั้งนั้นนะครับผม คันนี้ฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์ให้เลย แล้วก็ผ่อนอยู่ 14,000 15,000ราวๆนี้นะครับผม ท่านใดสนใจเชิญครับผม สำหรับวันนี้ ก็ต้องอาจจะต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นรถอะไรเราอาจจะเป็น Camry Hybrid บ้างก็ได้ เพราะรถ Hybrid เนี่ยตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมในตลาดพอสมควร นะครับผม ท่านใดสนใจก็เรียนเชิญติดต่อเข้ามาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ น่าจะต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ